ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมา ใส่สร้างเงานะคะ แล้วก็ ตัดขอบเส้นตัวอักษรนะคะ ขั้นตอนก็คือให้เราดูที่ Panel Layer นะคะ ให้เลือก ที่เป็นตัว T อะค่ะ ตัว T ที่เป็นคำว่าหอวังนะคะ ให้เลือก layer นี้อยู่นะคะ แล้วก็ มาที่ข้างล่างค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ เครื่องหมายรูปภาพ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ วิธีใส่เงา เลือกตรง Drop Shadow นะคะ ก็จะปรากฏเงาขึ้นมา ที่ตัวอักษรนะคะ เราสามารถปรับไซส์หรือว่าปรับ ความ เข้มอะไรต่างๆได้นะคะ
ลูกค้าเล่น iPad เลยนะ
แล้วถ้า เมื่อเราได้เงาที่ต้องการแล้วนะคะ ก็กดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดขอบเส้นนะคะ ให้มาที่ตัวเดิมนะคะ สัญลักษณ์ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ มาที่สโตรกนะคะ โอเค จะเห็นว่า เส้นของ ฟอนต์เรานะคะ จะเป็นสีดำ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ปรับไซส์นะคะ ว่าจะเอาความหนาเท่าไหร่ ตรง position เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาตัดเส้นจากข้างนอกหรือข้างในหรือว่าตรงกลางนะคะ แต่ถ้าเราตัดข้างนอก เงา ของตัวอักษรที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ก็จะค่อนข้าง ลดลงอะค่ะ มันจะทำให้พื้นที่เงาน้อยลง ถ้าสร้าง Inside เงาเพิ่มขึ้น แต่ทีนี้ ฟอนต์เรานะคะ พื้นที่สีข้างในเนี่ยก็จะเล็กลงด้วย ถ้าเอา center ก็จะกลางๆนะคะ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะเน้นอะไรอะค่ะ แล้วก็กดโอเค